ดีค่ะ อยากมาชวนทุกคนดูแลผิวด้วยตัวเองที่บ้านสปา at home นะคะ อยากมี ผิวที่ใส ฉ่ำเด้งฟูนะคะสาม สามองค์ประกอบที่เราจะต้องเติมอยู่เสมอก็คือองค์ประกอบที่หนึ่งคือคอลลาเจน องค์ประกอบที่สองคืออีลาสติน และองค์ประกอบที่สามคือน้ำใต้ผิว ทำไมเราต้องเติมคอลลาเจน คอลลาเจนก็คือโปรตีนที่อยู่ในผิวเราเนี่ยค่ะ มันจะช่วยทำให้ผิวเรียบเนียนเด้งฟู อีลาสตินคือเส้นใยที่จะคอยให้มันกลับคืนคืนชีพเด้งดึงเด้งดึงนะคะ แล้วก็น้ำใต้ผิว hyaluronic acid เนี่ยมันจะทำให้เกิดความชุ่มฉ่ำ เราดูแลตัวเองได้ง่ายๆนะคะ ครบเลย สามองค์ประกอบในการดูแลผิวเนี่ยมันอยู่ในเซตนี้แล้วชื่อว่า ชุด HYA Collagenic Lift Set Solution Set นะคะ จากมือทำกันเลยนะคะ ง่ายๆก็คือเขาจะมีถ้วยมาให้เรียบร้อยนะคะ มีถ้วย มีช้อน แล้วก็มี แปรงนะคะ ครบแล้วนะคะ แล้วก็หนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ขาดไม่ได้ตัวนี้เป็นเป็น เจล booster นะคะ เจล booster เนี่ยเป็น มีส่วนผสมของชาขาวนะคะ ช่วยดีท็อกผิวนะคะ ช่วยดีท็อกผิวต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ผงโยเกิร์ต powder นะคะ แล้วก็มีออโรรานะคะ ตัวนี้ เติมเต็มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ และที่สำคัญคือมีไมโครคอลลาเจนด้วยนะคะ แล้วก็มีครีมเป็น HYA Collagenic Lift Cream นะคะ ครีมเป็นไมโครคอลลาเจนที่เติมเต็มเข้าผิว วันนี้เรามาดูแลผิวกันด้วยตัวเองง่ายๆ ด้วยเซตนี้นะคะ ง่ายๆเลยก็คือ หนึ่ง เราใช้ช้อนนะคะ ตักอัตราส่วนผงโยเกิร์ต powder เนี่ยนะคะ ในอัตราส่วน หนึ่ง หนึ่งช้อนนะคะ ตักมาเลย หนึ่งช้อนพูน หนึ่งช้อน ตักมาเลย หนึ่งช้อน นี่อัตราส่วนหนึ่งนะคะ ใส่เข้าไปใน ถ้วยเลยนะคะ หนึ่งช้อน ใส่เข้าไปในถ้วยเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราก็ใส่เจลนะคะ บีบใส่เลยนะคะ ใส่เจล ตืดตืดตืดเข้าไปนะคะ เจล เจลเนี่ยสองนะคะ บีบเจลเข้าไปเลย สองช้อน ไม่ต้องผสมน้ำอะไรเพิ่มอีกแล้วนะคะ ใส่เจลเข้าไปสอง หนึ่งแล้ว แล้วก็ บีบอย่างนี้เลยนะคะ บีบอย่างนี้เลย ไม่ต้องกลัวหมด เซตหนึ่งถ้าใช้จริงๆ ถ้าหน้าใหญ่ๆแบบติ๋วก็เดือนต่อเดือนเลยนะคะ ถ้าหน้าเล็กก็หนึ่งเซตได้สองเดือนนะ คุ้มมากๆนะคะ แล้วก็เอาส่วนผสมคนเข้าด้วยกันเลยนะคะ เอาส่วนผสมคนเข้าด้วยกันเลย นี้เลยนะคะ คนเข้าด้วยกันเลยตึ๊ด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  เสียงดนตรีด้วยนะคะ เสียงดนตรีประกอบเพลงด้วยตัวเองนะคะ ก็คือขั้นตอนเราเนี่ยก็คือล้างหน้าให้สะอาดนะคะ ล้างหน้าเนี่ย cleansing อะไรให้เรียบร้อยสะอาดเรียบร้อย แล้วก็มาผสมด้วยอัตราส่วนผงโยเกิร์ต powder หนึ่ง gel booster สองนะคะ ผสมเสร็จเรามีกล้ามเนื้อเป็นรูปใบพัดนะคะ ขึ้นตรงอย่างเงี้ย ส่วนที่มันชอบย้อย ส่วนที่ชอบย้อยมีคาง มีคอนะคะ เราก็ยกขึ้นไปเลย อย่างนี้นะคะ ยกขึ้นไปอย่างนี้ ยกขึ้นไปอย่างนี้ ตรงจมูกเนี่ยลงนะคะ ใครจมูกที่ยังไม่เป็นสันนะคะ มันก็จะเพื่อดึงทำให้ชัดขึ้น แต่ไม่ไม่ได้แทนการศัลยกรรมนะคะ ใครดั้งแหมบก็ยังคงต้องไปศัลยกรรมอยู่นะคะ นี้ ขึ้นไปเป็นรูปใบพัดนะคะ ตรงร่องแก้มเรา จมูกลงมา ตรงหน้าผากเรานะคะ เอาขึ้นไปเป็นรูปใบพัด นี้ อย่างนี้ อย่างนี้ นี้ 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 เราจะเหลือไว้อยู่ครึ่งหนึ่งนะคะ เรามีนวัตกรรมใหม่ ที่จะช่วยทำให้เราเก็บเหนียง เก็บแก้ม เติมน้ำให้ผิวนะคะ และตรงคอนะคะ เราสามารถ ขึ้นอย่างนี้ เขาบอกว่า ฉีดหน้าฉีดได้นะคะ แต่ริ้วรอยที่คอเนี่ยมันบ่งบอกอายุนะคะ ถ้าไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่าเราอายุเท่าไหร่ก็เก็บ เหนียงเก็บคอเราให้เรียบร้อยนะคะตรึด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  เรียบร้อยแล้ว เราก็มีพิเศษนะคะ เป็น V shape lifting จาก อาวียอง นะคะ ก็คือเป็นแผ่นที่จะ ช่วยทำให้เรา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 นะคะ มันเป็นหนึ่งหนึ่งแพ็คมีสิบห้าแผ่นนะคะ เป็นเก็บแก้มเก็บเก็บแก้มเก็บเหนียงนะคะ เมื่อไหร่ที่เหนียง ทำไมเหนียงถึงยาน เขาบอกว่าก็มาตามวัยนะคะ เมื่อไหร่ที่อีลาสตินกับคอลลาเจนมันน้อยนะคะ มันก็จะย้วยลงมานะคะ เราก็เอานี้เลย อยู่ประกบใต้คาง ขึ้นมาหลงแก้มเรา ก็คล้องกับที่หูของเรา อย่างนี้เลยนะคะ ดึงให้มันกระชับ ปรับให้เข้ารูป ดึงกระชับปรับเข้ารูป แล้วก็เอาส่วนที่เหลือของเรานะคะ ป้ายขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง เพื่อให้เขาดึงให้เราอยู่แน่น ดึงให้เราอยู่แน่น ตืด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  ตืด ตืดตืด ตืดตืดตืด ตรงไหนที่ยังไม่พอเราก็เติมนะคะ ถ้ามันเหลือ ตืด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 เก็บเหนียงนะคะ เอาให้หมด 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 แล้วก็ทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีนะคะ ทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีนะคะ ชุด HYA Collagenic Solution Set นะคะ เก็บแก้ม เก็บเหนียง เติมน้ำให้กับผิวฉ่ำเด้งฟูนะคะ ง่ายๆแค่ ยี่สิบ นาที